สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Silver Bullet นะครับ ซึ่งเปลี่ยนชื่อมาจาก KDSNC นะครับผม เปลี่ยนเป็น Silver Bullet นะ จำชื่อนี้เอาไว้ให้ดีเลยนะครับ ก็ไหนๆก็เปลี่ยนชื่อ Channel แล้วนะครับ ก็จัดทีมแบบโคตรเทพ เทพสุดๆ ในเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็น เจแปน เหมือนกันครับ แต่มันมันชื่ออะไรวะ Resistance Resistance Japan นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลือกคู่ต่อสู้ก่อน คู่ต่อสู้มันต้องโหดจริงครับ ต้องเจอกับ Legend ครับผม นี่ครับ นี่คือ Resistance Japan นะครับ ทีมนี้มีกัปตันคือฮาคุริวนะครับผม เพราะว่ามันคงเก่งสุดแล้วล่ะเนาะ ใน สิบเอ็ด คนนี้ ส่วนทีมนี้ปรากฏตัวขึ้นตอนไหน รู้สึกจะแค่ตอนเดียวนะ รู้สึกจะแค่ตอนเดียวจริงๆครับแต่ใน Go Galaxy นะครับผม ตอนที่ก่อนที่พวกเทนมะจะรู้ว่าตัวเองคือ Earth Eleven อะไรประมาณนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดแต่รู้สึกว่าแม่งจะเทพมากเลยว่ะ ดูจากตัวแล้ว โอ้โห แม่งผู้รักษาประตูโหดว่ะ กองหน้าก็เจ๋งเป้งแล้วว่ะ ดูดิ มีโพไซดอนด้วย อยู่กิมุระก็อยู่ โห อันนี้ก็อยู่ โห สุดยอดว่ะ เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะโหดขนาดไหนผมคิดว่ามัน โอ้โห แม่งต้องโหดสุดๆอะ ส่วนเสื้อก็เอามา <laughs> เป็นชุด New Japan นะครับ เพราะว่าเสื้อของ Resistance มันไม่มีในเกมนี้ครับ ผมก็เลยหาเสื้อที่แม่งคล้ายที่สุดก็คือ New Japan นี่แหละ สีแดงขาวเหมือนกันนะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่หาเสื้อไม่ได้ เฮ้ย ยิงไปไหนวะ บอลมาก่อน โอ้โห นี่เลย ต้องจู ต้องเชอต้องเจอวายุระเบิดเพลิง เฮ้ <laughs> นี่แหละ เท่เว้ย อืม วายุระเบิดเพลิง อืมหืม ลูกนี้ยิงไปแล้ว เบื่อเอนโดว่ะ รับได้ปะ โอ้โหย ไม่ได้เจอกันตั้งนาน มึงยังเก่งเหมือนเดิมเลยนะเว้ย มึงจะโหดเกินไปแล้ว ตรงนี้ด้วย ใครว่าจำชื่อไม่ได้ อดีตสมาชิกเฟิร์ส ไลมงนะครับ ไลมงทีมเฟิร์ส เฮ้ย โอ้ แพนเทอร์ มึงยิงได้ไงวะเนี่ย มันยิงไม่ได้นี่หว่าในอนิเมะอะ ในเกมแม่งชักเวอร์ครับ อ๋อเอนโดก็รับไว้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตัวหนึ่งที่ทำประตูกับเอนโดได้ เอาบอลมา เอ้ยแม็กซิมัมเหรอเอ้ยไม่ได้แดกหรอก โอ้โห โอ้โหอะไรวะแพ้ฟูโดได้ไง โอ้ยสไลด์สังหาร ท่าโคตรดึกดำบรรพ์อะไรคุณฟูบุคิเจอนี่ดิ ฮึด โอ้โหแม่ง อะไรวะ ท่ายังบอลสุดเกียน เดี๋ยวว้าฮ่าฮ่าตัวนี้แหละเอ้ย เอาบอลมาก่อนโอ้ยล้ำหน้าโอเค ส่งบอลให้กัปตัน โอเคกัปตันได้บอลแล้วกัปตันฮาคุริว โชว์โอ้โหอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แหละอีกรอบนึงโอ้ยอะไรวะ อืม ป้องกัน อือหือ อือหือไปเล่นคาราเต้เหอะชิบหาย เฮ้ยโอ้โหทำไมกองหลังแม่งแบบดูโหดๆจังวะ เดี๋ยวใจเย็นมาแล้วนี่แหละฮาคุริวคุง เฮ้ยอย่าสไลด์นะเว้ยต้องรีบยิงครับโอ้โหอดใช้อวตารเลย ต้องรีบยิงครับไม่งั้นแม่งจัดการแล้วแน่เลย ไวเฮลิเคน เป็นไงบ้างวะลูกนี้ ลูกนี้จะเป็นไงวะลูกนี้ เอนโดโอ้โอ้พระเจ้าเอ้ยสุดยอด เดี๋ยว ตัวยิงกูเยอะแยะขอบอก เอาเอ้ยเอาบอลให้ยูกิมุระก่อนเอาบอลมาก่อนเอาบอลมาก่อน ได้ได้น่าจะได้โอเค คุณเสร็จผมล่ะคุณฮิโรโตะริเซนกันเทีย เธอ เจ๋ง ส่งให้ยูกิมุระคุง โอ้โหมองไอ้เหี้ยมึงมองบอลอย่างงี้มึงไปเล่นตะกร้อไปเหี้ย โอเคเอ้ยดีฟจังเกิลจะติดดีฟปะเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยดีฟมีดีฟด้วยต้องหนีครับต้องหนีก่อนหนีก่อน โอ้โหไปดีฟเยอะมากไม่เป็นไรยูกิมุระยิงจากตำแหน่งนี้ก็ได้ อืมเทพธิดาน้ำแข็ง อ่ะฮะ เส้นทางแห่งน้ำแข็ง ดูสิดูสิมึงยังจะรับได้ไหมเอนโด คุณเอนโดจะรับได้ไหมครับ คุณเอนโด โอ้ยกระเด็น อืมกระเด็นใช้ท่านี้ ดูถูกกูเกินไปแล้วดูถูกกูเกินไปแล้ว ใช้อวตารจำไว้เลยมึงต้องใช้ท่าสามหรือไม่ก็ใช้อวตารรับเว้ย จะมาดูถูกกูใช้ท่าสองเงี้ยมันดูถูกกันเกินไปเปล่า แย่แล้วเงี้ยแย่แล้วแย่แล้วโอ้โห legendary โอ้โห อือหือ เวแล้ว เฮ้ยต้องเรียกอวตารออกมา อืม คิงไฟ ดีหรือคีฟไฟเยอร์วะช่างมัน เรื่องหลุมยืมเรื่องหยุ่มฉิมเราไม่สวยเราไม่ใส่ใจ โอเคตัวนี้ทำอะไรได้บ้างวะ โอ้โหดูจากสภาพ โอ้โห เพิ่งได้บอลมา เอาบอลมาก่อนอืมเสร็จกูละ ฮะ รอบนี้อ่ะกูไม่พลาดหรอกเฮ้ยต้องรีบยิงมีสึนามิโอ้โหไอ้ห่าสึนามิแม่งอยู่ข้างหน้าครับต้องรีบยิง ไม่งั้นมันจะใช้ Deep นะครับ Deep Jungle อ่ะโอเค มันใช้ไม่ทัน โอกาสก็ยังเป็นของเราอยู่ตอนนี้ โอ้โหไม่น่าจะเข้านะ ว่าละ ต้องใช้ฮาคุริวเท่านั้น เอ้ย เอาบอลมาเอ้ยโหโหด นี่นะ ยืดขาออกไปทางพื้นดินหรือว่าอะไรโอ้โห โกงมาก อ่ะโอ้โห Deep Jungle กูว่าเกมนี้กูจะไม่เจอแล้วนะเนี่ย เจอทีก็ร้องเลยโอ้โหท่า แม่ง fuck you ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้โอ้ Eternal Blizzard นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มั่นใจว่าต้องรับได้ มา ท่าเก่าดึกดำบรรพ์แบบนั้นอ่ะทำอะไรผมไม่ได้หรอกคุณฟุบุคิ นี่ฮะ เฮ้ยคาราเต้ โอ้โหเหี้ยเตะ อืมกูนึกว่าแม่งจะพุ่งเข้าประตูกูซะแล้ว ท่าแม่งดูเหมือนแบบว่า กระจอก เฮ้ยอะไรวะ โอเคโอเค เฮ้ยอะไร โอ้โหไอ้เหี้ยโนเนียกันหมดเลยวะ แย่แล้วแย่แล้วโอ๊ยมันต้องใช้ท่าอะไรโอเคเราได้บอล นี่แน่ เฮ้ยเราแพ้ Deep Jungle นี่หว่า กูวิ่งไปหามันทำไม อือหือ กูวิ่งไปทำไมวะเนี่ย จบเลย เหี้ยจบเลย โอ้โหจบเลย โอ้โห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 โอ้ยมึงยิงก็ยิงโอ้โห บิ๊กแบง คุณพระ อือหือ โอ้ถ้าแม่งยิงถ้ามันยิงไอ้เนี่ยอะไรวะ ไปหาฟาดวิภพก็ยังมีสิทธิ์ที่จะรับได้นะแต่ถ้าหาอย่างนี้จะรับได้ปะวะ จัดไปดิ โอ้โหห่านี่หนึบว่ะ สมแล้วเป็นผู้รักษาประตูของ Resistance Japan เหี้ยตัวยิงกูไม่มีแล้วโพไซดอนแม่งก็ไม่ฟิตครับแบบนี้ บอกให้นู่นแล้วกัน ต้องยิงแพนเทอร์บิสซาร์ดอีกรอบนึง นี่แหละโอ้โหดูชีวิต มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกูจะยิงมึงหมดเวลาโอ้โห มึงหาเรื่องกูมากเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เสมอหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเอ้ยบ้าเอ้ยเรานำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นี่ชิบหายอื่นแล้วเนี่ยตอนนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครึ่งหลังเนี่ยแหละ เราจะต้องเอาประตูเพิ่มให้ได้ เลี้ยงเดี่ยวแล้วเดี่ยวแล้วโอ้ยเหี้ยคาเซมารุแบกดัก เฮ้ย อะไรคุณคาเซมารุอะไรอะไรคุณคาเบยาม่าคุณเอนโดเรามาวัดกันเลยดีกว่า แพนเทอร์บิซาร์ด เสือ มาเหอะวีอะไรก็วีมากูรู้มึงรับได้อยู่แล้วเร็วๆ มึงสุดยอดมากครับคุณเอนโด โอ้ย โอ้ย โอ้โหโล่งเลย เฮ้ยเอ้ยมันไม่ยิงนะมันโง่ ยูกิมุระ เฮ้ยนี่ดีกว่าเฮ้ยเอาบอลมาก่อนโอ้ เลเจนด์เจแปนทำไมไม่ตัดบอลเก่งอยู่วะเกมนี้ โอเคมึงคุณโกนจิ ผมจะยิงลูกนี้ให้คุณเอนโดรับ คุณเอนโดได้โปรดรับไปด้วย เดียวออกมาร่างอวตารแห่งเปลวเพลิง ฮึดฮ่าชา วายุระเบิดเพลิง ฮ่าฮ่าเป็นไงเปลวเพลิงสุดร้อนแรง กับพลังใจของคุณคุณจะรับได้ไหมลูกนี้ร้อนแรงสุดๆมึงสุดยอดมาก คุณเอนโดมึงสุดยอดจริงๆอะไร ไม่เป็นไรเรายังเหลือ Shining โอ้ดีฟดีฟอีกแล้วดีฟดีฟดีฟ แม่ดีฟนี่แม่ง ขัดใจคุณจริง อะไรคุณโกจิโอ้โหแม่งยิงวายุระเบิดเพลิงกลับ เมื่อกี้ผมเพิ่งยิงแม่งยิงแล้ว มา ยิงไกลแบบนั้นอะ รับได้สบาย แต่ถ้าสองรับก็แล้วกัน ฮึด รัวบอลด้วยตีน นี่แหละ ดี เราต้องรีบส่งบอลให้คาคุริวนะครับ นั่นแหละเสร็จกู เฮ้ยกระเบยมาไอ้เหี้ยโอ้โห ต้องยิงครับต้องยิงจากตรงนี้ Shining Dragon โอ้โห เตะบอลออกจากปาก จัดไปดิ ไปแล้วร่างอวตารสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ Shining Dragon ร่างอวตารมังกรที่เก่งที่สุด แตกนั่นแหละนี่แหละฮาคุริวเว้ยรู้จักฮาคุริวไหม บอกตรงเนี่ยฮาคุริวโถเว้ยเป็นไง เหลือโพไซดอนเขายังไม่ได้โชว์เทพ โอ้แต่เมื่อกี้ยิงไกลมากเลยนะปกติมันตัวอื่นยิงมันจะไม่เข้าเนาะ เฮ้ยโอ้ย เทพธิดาเหมัน อือหือ Snow Angel นี่แน่เจอนี่รีเซนกันรู้จักไหมเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าอะไรเนี่ย โอ้โหเอาตีน <laughs> ผมไม่เข้าใจว่ะท่าแม่งทุเรศจัง มา อะไรอะไรคุณสึนามิชาติหน้าเหรอผมจะยิงผมสลาตันอิบราฮิโมวิก อิบราฮิโมวิก เวอร์ชัน inazuma นะเว้ย นี่แหละเหี้ยโอ้โห บ้าเอ้ยท่ากูพึ่งเต็ม อืมเป็นไงอิบราฮิโมวิกโอ้โห โดนกระทืบเลยสามรุมหนึ่งจะไม่โกงไปหน่อยเหรอ ฮาคุริวตัดบอลอีกอยู่ฮิโนโตะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แน่นี่แน่เสร็จกูเสร็จกู นี่แหละลิเซนกัน เอาไปซะกระสุนวงจักร เฮ้ ดี เจ๋ง ก่อนจะใช้ โพไซดอนเรามาใช้ เทพธิดาน้ำแข็งก็ได้เราไม่เกี่ยงกัน นี่แน่ เทพธิดาน้ำแข็งห้า ไอซ์โรด อืม แจ๋วมากลูกนี้ น่าจะเข้านะครับลูกนี้ กระเด็นไปด้านแรกกระเด็นไปเซ่หนึบนักใช่ไหมคุณเนนโดครึ่งหลังเนี่ยจะเอาคุณให้เละเลย ต้องเละ ต้องเละเท่านั้นครับช่วงนี้ยังไงก็ต้องเละ เราสอดส่องร่างอวตารโพไซดอนเฮียตอนนี้พลังมันโอ้โหอาคีสลาตันดูถูกกูมากแล้วคุณโกนจิ เฮ้ย ใช้มือเปล่าก็จะหาว่าดูถูกเกินไปนะครับว่าเรารับลูกง่ายเกินเราต้องใช้ท่าไม้ตายในการรับลูกนะครับช่วงนี้ นี่ไงเป็นไงล่ะร้องไหมล่ะ โอเค โพไซดอนโอเคโพไซดอนต้องแผงดิสแล้วหาเมื่อกี้โดน Deep Jungle ว้าสึนามิไอ้เหี้ย <laughs> จงออกมา อ่า โพไซดอนอืม เอาหอกไปแดกซะ เจอหอกงี้จะรับได้ไหม อะไร มาวงมาวีอะไร มาวงมาวีอะไรเล่า เจอหอกทิ่มแทงมือเข้าไปไหมเจ็บไปล่ะคุณอินโด ผมสลาตันอิบราฮิโมวิกนะเว้ย โถเว้ย นั่นแหละโจ๊กเราไอ้เหี้ย โอ้โหมันเปิดโหมดอีกแล้ว โหมดมันมาเร็วมากครับ โอ้ย โอ้โห สไลด์อย่างไกล เรายิงแพนเทอร์บิสซาร์ด โอ้โห กูโคตรเซ็งเลย อืม เดี๋ยว นะ มาแล้ว แพนเทอร์เราเต็มแล้ว ไอ้เนี่ยไม่มีอะไรชนะดีฟได้เลย นอกจากอวตารนะ อือหือ โดนลุมสกรรมอีกแล้ว อะไร อะไรเรา คุณสเมลกะทำอะไรก็ใจเย็นก่อนครับ อย่ารีบร้อน คุณสเมลกะครับ อย่ารีบร้อนนะ นี่ก็ได้ เฮ้ย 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 เลี้ยงมาแล้ว เป็นกองหลังก็ยิงได้เว้ย อืม โซนขยาย แดกซะ อืม ลูกยิงอันรุนแรงครับ โซนขยาย วีอะไร วีอะไรคุณเอนโด อ่าแต่ท่าธรรมดาแม่งรับได้จริงด้วย แล้วก็เทคนิคการทำลายท่าหนึบอย่างนี้ยิงให้แหลกครับ แต่เราจะไม่ยิงแหลกครับ เราต้องยิงให้เข้าอย่างเดียว เดี๋ยวจะมีคลิป เอ่อ เลเวลสองนะครับ อยากให้ผมใส่ท่าอะไรลงไปก็บอกได้นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันมีท่าอะไรบ้าง เพราะท่ามันเยอะมาก เลเวลสองอ่ะ ที่ผมชอบนะ มันเยอะจริงๆครับ นี่แหละ โอ้โห อื้อหือ ลูกยิงหน้าไม้ โอ้โห ลูกยิงหน้าไม้ อ๋อ วี อ่าโห รับได้ ยังไงก็เวลาหมดแล้ว พวกคุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก โอ้โห มันจนปัญญาต้องยิงอัคคีสลาตันจากครึ่งสนามแล้วครับตอนนี้ <laughs> ได้เวลาดูถูกครับ <laughs> เจอนี่ไปหน่อย รับด้วยมือเปล่าครับ อืม ลองดิครับคุณโกนจิ อ่าฮะ หมดเวลาครับ กับทีม Resistance Japan ครับ ชนะ Legend Inazuma Japan สี่ต่อศูนย์ นะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นคลิป เอ้ย ถ้าอยากให้ผม เล่นคลิป คลิป คลิป เออ อยากให้ผมทำทีมอะไรต่อ ไปลงคอมเมนต์ได้เลยครับ ใต้คลิปนี้ครับ เฮ้ย เฮ้ย ดูคลิปย้อนหลังที่ตัวไอ้บนบนด้านขวาของคลิปนี้หรือท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมวิดีโอนี้ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ